ต้นกากะทิง หรือกระทิง หรือสารภี เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ค่ะ ใบสีเขียวเข้ม เส้นใบสีอ่อนค่ะ ใบแน่นทึบ พบว่ากำลังให้ดอกนะคะ ดอกเป็นช่อ จะทยอยบานตั้งแต่โคนช่อถึงปลายช่อดอก จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ กำลังบานเต็มต้นเลยค่ะ ดอกของกากะทิงจะมีสีขาวค่ะ ออกเป็นกระจุกแยกแขนงสั้นๆตามซอกใบใกล้ปลายกิ่งค่ะ มีกลิ่นหอมตลอดวันนะคะ ช่วงเวลาที่อากาศเย็น จะหอมมากกว่าช่วงเวลาอากาศร้อนค่ะ ดอกบานเต็มต้นสวยมากค่ะ ดอกสีขาว เกสรสีเหลือง สวยมากเลย กากะทิงค่ะ